ครับมาชม Sonic สตาร์ทมือนะครับ <coughs> อันนี้เอกสารครบโอนภาษีไม่ขาดนะครับ แต่งเต็มนะครับ คือแต่งเต็มเนี่ยไม่ได้แต่งทรงแว้นอะไรนะครับ เป็นแต่งเน้นเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ แต่เน้นเก็บรายละเอียดนะครับ รถแต่งเน้นใช้งานหนักได้จริงนะครับ อ่า มาดูครับ อันนี้ มือเบรกนะครับ ชุดปั๊มนะครับ Brembo นะครับ มือคลัตช์โดมิโนนะครับ ไล่เป็นหมุดสีแดงนะครับอ่า ปรับระดับสีแดงครับน็อตทองเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดนะครับ นี้เป็นกันสะบัดนะครับ กันสะบัดเป็นโอลีนนะครับ คุ้มมากครับอันนี้ แล้วก็ลงมานี่ครับเป็นแกนโช้คทองนะครับ ล้อเนี่ยจะเป็นล้อทรงห้าเหลี่ยมนะครับ เป็น rare item นะครับ หาซื้อได้ไม่ได้ หาซื้อไม่ได้นะครับ อ่า ยี่ห้อนี้นะครับเป็น อ่า อะไรเนี่ย เทคเทคอะไรเนี่ยครับ แข็งพอๆกันกับ ดี บี เอส นะครับ นะครับ ถัดมาครับเนี่ย ฝาเครื่องเป็นของ ซี บี อาร์ ครับทำให้เรียบร้อยนะครับ เน้นเนียนครับ อันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมแค่แต่งสวยงามนะครับ ไล่คาบูเอ็นโปรบิดติดมือครับ สบายใจได้ครับ ขับใช้งานทนๆยาวๆ มาเป็นฝั่งนี้ก็เป็นนี่นะครับ โช้คจะเป็น วาย เอส มีซับแทงนะครับนี่นะครับ ตัวแพงครับ นี่ครับ ขาตั้งข้างก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ นะครับ ดุมเป็นดุมเจาะสล็อตนะครับ ไล่น็อตทองให้ทุกๆจุดครับ จบแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วซื้อไปขับใช้งานอย่างเดียว เครื่องระบบไฟตรวจเช็คให้เรียบร้อยครับ ฟังเสียงดิ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ สตาร์ทง่ายครับ ซิ่งเดียวติดครับ ไม่มีงอแง ไม่มีกึกกึกกักกักแน่นอน ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟท้ายติดครบนะครับ เหมือนเดิม เครื่องเงียบๆ เดินเบานิ่งๆ บิดติดมือครับ นี่นะครับ หล่อมากครับคันนี้บอกเลย ของแต่งก็ เหมือนเดิมทำเลยทำเองเนี่ยเกินสองหมื่นแน่นอนครับ แต่ขายราคาไม่ถึงสองหมื่น นี่ครับ คอท่อก็เป็นงาน อ่า เป็นคอท่อตีนะครับ ใส่เป็นแป้นท่อเดิมให้นะครับ ทรงมันสวยนะครับ ทรงสวย ดูครับ ดูไกลๆ เครื่องเดินเบานิ่งๆเลยครับ จบแน่นอนรับประกัน ภายนอกก็ไม่ชอบอะไรก็แต่งเติมเอาเหมือนเดิมครับ อาจจะไม่ถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ แต่ถ้าพูดถึงว่าการใช้งานก็ ใช้งานได้ยาวๆครับ ของแต่งล้นๆอยู่แล้ว โอเคครับ สวยมากคันนี้ ดูทรงอีกครับ ทรงสวย